มาแล้วม้าน้อยของพ่อ ม้าน้อยชื่ออะไรนะครับ
หัวรัก
ชื่อหัวรัก เอามาจากไหนชื่อลูก
นะ
เอามาจากไหนอะชื่อ
ก็หัวรักก็เหมือนกับว่า
แปลว่าอะไรอะ
หนูจะบอกให้หัวรักก็แปลว่าเหมือนกับว่า คล้ายๆชื่อเหมือนกับหัวใจแต่หัวรักก็คือเป็นแบบว่ารักทั้งหมดคนไง
หืม
ก็หัวรักเป็นการเรียกว่าการรักทั้งหมดคนไง
เหรอเป็นการเริ่มต้นของรักเหรอว่ารักทั้งหมดทั้งมวลงั้นเหรอ
ใช่รักมาก หรือต้องเหมือนกับว่าจะ
อืม ก็เลยตั้งชื่อว่าหัวรัก
ใช่ส่วนบิดา
เออ
เป็นเพศชาย
เออ บิดาเป็นเพศชายแล้วบิดาเป็นใคร
ก็บิดาเหรออ๋อมันมีแบบว่ามันอยู่ในสมุดของหนูไงก็เลยชื่อว่าบิดา
อืมบิดานี่หมายถึงใครอะ
ก็ไม่รู้มันมีชื่ออยู่ในสมุดของหน
จริงๆแล้วบิดานี่แปลว่าอะไร
ู ไม่รู้
อ่ะ
ก็หนูจะทำก็หนูเห็นในสมุดไงหนูเลยเขียนว่าเป็นสมุด
แล้วใครเป็นบิดาข้าวหอม
เป็นม้าเพศชาย
แล้วข้าวหอมมีบิดาไหม
ยังวันพรุ่งนี้นู่นให้ลุงพูนทำ
หนูมีบิดาไหม
ยัง
ก็อันนี้ใครอ่ะ
พ่อ
พ่อกับบิดาอันเดียวกันไหม
ไม่
อะ
เหรอ เป็น ทำไมไม่ใช่อ่ะบิดากับพ่อต้องอันเดียวกันไม่ใช่เหรอ
อ้าวใช่แต่ว่าบิดาหนูจะบอกให้บิดามันต้องเป็นแบบว่าคนที่เป็นผู้ชายแต่มันจะดื้อนิดนึง ว่าจริง
ผิดแล้วเดี๋ยวพ่อสอนลูกใหม่ไหม บิดาเนี่ยแปลว่าพ่อ
เออ
แล้วแม่แม่แล้วแปลว่าอะไรมารดา
บิดามารดา
ถูกไหม ใครเป็นมารดา
แม่
แล้วบิดาเป็นใคร
พ่อ
แล้วใครไอ้ตัวดื้อมากเมื่อกี้ว่าคือใครบิดา
แอ
ฮะอ่า
พ่อหนูจะบอกให้บิดาเป็นม้าเพศชายอ่ะซนมากเลย ถ้าคนไหนอยาก
หมายความว่าในหนังสือของลูกมีม้าชื่อบิดาใช่ไหมครับ
ไม่มี
แล้วแล้วหนูตั้งชื่อบิดามาจากไหนกันเนี่ย
ก็ในสมุดหนูมีแค่ชื่อว่าบิดา แค่นี้
เหรอ ก็บิดาที่แปลว่าพ่อไม่ใช่เหรอ อ้าวระวังหมากัดม้าเขานะ ไอหมาดำมันเนี่ย มันจะกัดม้าเขาให้เดี๋ยว
กินอร่อยอร่อย
เออเออ
ปล่อยหน่อยวะให้มันยันยาน ปล่อยวะ
อืม
อืมเดี๋ยวไอ้ยานแหม <laughs> อืม
อ้าวขอบคุณอาจิ๊ด ขอบคุณไม่สวยเลยใกล้ๆ
ขอบคุณค่ะ
เออ
อัพ ไม่เห็นแล้วพ่อถ่ายกล้องวิดีโอเลยไม่เห็นทั้งสองคนเลย
อย่าลืมใส่โบ
อืม ระวังเลอะมือ
มันชอบใส่โบที่หู มันชอบใส่ที่ห
ไหนขอูดูก่อน
พ่อดูนี่ ใส่โบอยู่ที่หู
อือฮึ
เขาเป็นสัญลักษณ์เป็นชื่อว่าหัวรักไง
ก็เอามาใกล้เกินกล้องวิดีโอมองไม่เห็นถอยหน่อยถอยหน่อย <coughs> โอเค เอา bye bye ก่อนอัดนานแล้ววิดีโอไว้นานแล้วเดี๋ยวมันจะ bye นะอ่าโอเคแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ bye สวัสดีค่ะ